สู่กันฟัง <coughs> นั่งตามสบายเด้อ การปฏิบัติพระศาสนานั้นมีหลายอย่าง ในด้านวิธีการ โดยเฉพาะ สำหรับวัดเฮา อันนี้มีกิจกรรมหลายอย่าง เท่าที่เฮาได้กระทำกันมา ในระยะวันในระยะวันพระวันศีล การวันพระน้อยก็มีการอบรมพระเจ้าประสงค์ เพื่อปรับปรุงความเข้าอกเข้าใจในสิ่งที่สงสัย ตลอดถึงการประพฤติปฏิบัติหรือข้อวัดต่างๆ เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบของพระธรรมวินัย คราวนี้พอถึงวัน ศีลใหญ่ขึ้นโดยเฉพาะย่างมือนี้แหละ อันนี้บรรดาทายกทายิกาซึ่งมาจากต่างถิ่น เป็นผู้ที่เสียสละเวลา มาประพฤติปฏิบัติศีลธรรมหรือมารับฟังธรรมะในด้านที่เป็นข้อวัดปฏิบัติ เพื่อจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตัวเอง ในระยะมีโอกาส ฉะนั้นการแนะนำในด้านธรรมะ ก็มันเป็นไปหลายรูปแบบ แล้วแต่จริตนิสัยแล้วแต่กาลเวลา อันนี้อย่างข้าที่แล้วนี่เป็นโครงการของคณะสงฆ์ของจังหวัดเลด ถึงในระหว่างพรรษาการหรือในระหว่าง ในพรรษามีการสัตหะ กรณียะตามภาษาบาลี มีการอบรมพระนวกะ พระนวกะในที่นี้ก็หมายถึงผู้บวชใหม่ หรืออุปสมบทใหม่ แต่ว่าคำว่าใหม่ในที่นี้ ผู้ที่อุปสมบทใหม่เพิ่นเริ่มตั้งแต่เมื่อบวชไปจนถึงบ่ท่านถึงบ่ท่านครบห้าพรรษา ผู้ที่ย้อนหาพรรษาลงมานี่ก็เรียกว่าเป็นผู้ใหม่หมด หนึ่งสองสามสี่พรรษาแต่ว่าท่านถึงหาพรรษาก็เรียกว่าเป็นพระนวกะ นี่พูดตามทางของทางวินัย <coughs> ถ้าพูดตามในด้านทางปฏิบัติ ถ้าหากผู้ใดบ่ท่านพึ่งตัวเองได้ บ่ท่านมีสติปัญญารอบคอบในการกระทำทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจตัวเอง ยังหาครูบาอาจารย์ที่จะไปศึกษาเพื่อให้แนะแนวบอกวิธีการอยู่ อันนี้มันหลายพรรษาก็เรียกว่ายังมาเป็นภิกษุใหม่อยู่คือกัน หรือเป็นนวกะภิกษุ บวชได้สิบเก้ายี่สามสิบพรรษาก็ตาม ยังพึ่งตัวเองบ่ได้ก็แสดงว่ายังเป็นผู้ใหม่ ในด้านการปฏิบัติเป็นกำหนดไปกำหนดไว้ผลของการกระทำเป็นหลัก ถ้าหากผ่านถึง ห้าพรรษาก็ตามสามพรรษาอย่างพระทัพพมัลลบุตร เป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดรอบรู้ทุกอย่าง เพิ่นก็จัดว่าเป็นผู้พ้นนิสัยเป็นนิสัยมุตตะกะ จัดว่าเป็นเถระได้แล้วเรียกว่าเป็นภิกษุใหม่ นี่เรื่องถึงคุณธรรมเป็นหลัก หากบวชดนเอาเวลานับเวลาหลายปีหลายเดือนลวงไปถิ่มซื่อๆว่าเป็นอายุ หรือว่าเป็นพรรษาหรือว่าเป็นผู้แก่ โดยว่ามีคุณธรรมแก่ตามขึ้นไป ก็เรียกว่ายังเป็นผู้ใหม่ที่จะต้องศึกษาอยู่ตลอดกาล แต่เรื่องเหล่านี้ให้เฮารู้จักเข้าใจไว้ ว่าคำว่านวากะคือผู้ใหม่คือผู้กำลังเริ่มศึกษา ซึ่งบ่รู้จักแนวทางในการปฏิบัติ พวกฆราวาสญาติโยมเขาก็ทำนองเดียวกัน ถึงแม้ว่ามีอายุหลายก็ตามแต่หากเริ่มเข้ามาศึกษาใหม่ก็เรียกว่าเป็นผู้ใหม่ จนกลัวสิศึกษาให้รู้รอบในข้อวัดปฏิบัติต่างๆในพิธี การกระทำตอนเช้าตอนสายตอนเที่ยง ทำรูปโดยวิธีใด ตามกิจกรรมหรือข้อวัดปฏิบัติของพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ที่อยู่ในป่า หรือเรียกว่าอยู่ในอรัญญวาสีอยู่ในป่า ฉะนั้นบรรดาทายกทายิกาที่มาศึกษาก็ทำความเข้าใจได้หมดจริงดี แต่โดยมากพวกเข้ามาหลายๆแต่บ่ค่อยได้ศึกษาให้เขาเข้าใจกันสำหรับบางคน บางคนประเคนของพระก็ยังบ่ค่อยจักเรื่องว่าจะประเคนแบบใด กัปปิยะ สิ่งของก็บ่เป็น ของเหล่านี้มีในพระวินัยนี่ กัปปิยะว่าของควรบ่ควรเฮาต้องใส่ พระต้องอาศัยพยานต้องการถามมึงแล้วก็มีผู้หนึ่งตอบรับ การประเคนของก็ให้อยู่ห่าง ได้หัตถบาท คือศอกเคิงหนึ่งห่างจากคน ถ้าอยู่ไกลก็นั่นก็เรียกว่าขาดหัตถบาทบ่เป็นอันประเคน แต่ก็ในของที่ควรประเคน อันนั้นเป็นของชนิดใด ในอาหารของเพิ่นจัดไว้มีสี่อย่าง พวกญาวากาลิกตามภาษาวินัย ญาวากาลิกนี่เป็นของที่ พอถวายแล้วฉันพร้อมรถ พอสละออกไปนอกจากฉันแล้วก็จะไปฉันอีกว่าอะไรจัดเป็น ของเด่นหรือเรียกว่าเป็นเป็นเป็นการเป็นการฉันนิธิคือฉันของเก่า ถ้าผู้ใดเอาของที่ประเคนแล้วไปฉันอีกซึ่งเป็นประเภทยาวกาลิก รับอาบัติทุกค่ำคืน ฉะนั้นเพิ่นจะว่าของแห้งนะบ่ค่อยอยากให้ ใส่บาตรหรือบ่อยากให้ประเคนเพิ่นเอาไว้ใส่หลายๆครั้งหลายๆหนก็ยังได้ ถ้ามาให้หลายๆเพิ่นฉันที่เดียวแล้วก็แล้วไปเลยก็สละไปแล้วไม่ได้กิน แล้วประเภทสัตตหญามะกาลิกญาวะอันหนึ่งได้ญามะอันหนึ่ง ตัวญามะนี่ฉันได้แต่เช้าถึงเที่ยง อย่างน้ำปานะปานะน้ำอัศวงสบาน สมัยนี้ก็มีหอน้ำอารมณ์ อันนี้ขันประเคนแล้วสันได้เช้าถึงเที่ยง มีอายุมือหนึ่ง ส่วนญามะญาวะกาลิกันพอถวายแล้วก็ฉันเสร็จแล้วลูกเหล่านี้แล้วเลยแล้วเลย ส่วนญามะนี่ในชั่วมือหนึ่งก็ การนี้ส่วนอันที่สามได้แก่สัตตหกาลิกคือสัวเกตวัน อย่างตัวอย่างน้ำตาล พอถวายพระรับแล้วฉันรู้ภายในเกตวันเลยนั่นบ่ได้ แต่ต้องสัญญาเมื่อ ถ้าหากถวายยามมื้อเช้า ก็ต้องสันก็ต้องสันตอนเช้า หรือของตกบาตรมามาอยู่น้ำมื้อเช้า แล้วถ้าเอาไปสัน มื้อเช้ารุ่งก็บ่ได้ไปฉันกับอาหารอย่างอื่นก็บ่ได้ ก็ความจริงมันก็บ่อยากให้โลเลในสิ่งเหล่านี้ อันนี้เรียกว่าสัตตหกาลิก อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าญาวชีวิกอันนั้นฉันได้ตลอดเวลาถ้าหากประเคนแล้ว ยกตัวอย่าง มาคู่บุรีหรือยารักษาโรค มันมีแผนกท่านพวก บรรดาทายกทายกาพวกปฏิบัติพาต้องหูจักเรื่อง มาวันหนาว่ารักสิย่อให้ซาไส้เขาเลย มาศึกษาว่าเข้าใจกับว่าจักเรื่องเท่ากันเท่านี้ อันของเรานี่กับพวกเขาควรศึกษามันเป็นหยาปากคอกอยู่ไกลๆ การล้างบาตรล้างพกการถือบาตรถือพก แต่ถือถูกต้องว่ามันถือคือของ ต้องยกไว้เป็นที่เคารพ ที่ว่างมาได้ที่ว่างหลดมาได้อะไรควรมาควรก็ต้องเบิ่งให้มันได้ มันจะเรื่อง บาตรเป็นว่าตั้งไว้ใกล้บ่ตก เอาไว้ริมๆบ่ได้เป็นปลาบาตรต้องห่างจากที่ตกไปอย่างหน่อยคืบหนึ่ง เมื่อนี้ภาษาในบ้านนั่นแหละ อันนี้อีกอย่างหนึ่งอย่างบรรดาบางคนผู้ที่บ่เคย สนใจในเรื่องของบาตรของพระ เวลามาวัด ผู้ใหญ่หนึ่งก็ล้างบาตรบ่เป็นจะเสียว่างไว้ใส่ตองก็ใส่มั้ง แล้วก็บ่เคยล้างแล้วก็บ่เคยสนใจ ผู้ที่เคยล้างมาก่อนก็ว่าตัวเคยเห็นแล้วก็บ่ได้กล้าเฮ็ดกล้าทำ บ่อยากเสียเวลา ไอ้เรื่องแล้วนี่ก็แสดงว่างานที่นี่ความจริง บรรดาญาติโยมเฮ็ดก็ได้ก็เป็นการได้ผลได้ประโยชน์ได้บุญกุศลแก่พวกนั้นล่ะ แต่แล้วเขาก็เลยง้อมือง้อตีนปล่อยคนเอาไปหมด อันนี้บ่ชอบ แต่แค่ก็ว่าอาหารบ่บ่อยากกินมัน โดยเฉพาะอย่างเรื่องต่างๆซึ่งเจ้าของก็เคยเล่ามาให้ฟังหลายครั้ง ตามประเพณีของเพิ่น สมัยที่ไปอยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่อาจารย์มาก บรรดาทายกทายกาที่ไปร่วมในหัน โดยมากคนเริ่มตั้งแต่อยู่ในบ้านไปแล้ว เตรียมรับบาตรรับพก ตามได้ทางมันก็มีบางคนก็เตรียมใบไม้มาพร้อมเลยสิมาพัดบาตร กำห่อเท่ไม่ว่าในประหนึ่งเส้นยะสงไว้เลย รับบาตรมาแล้ว ค่อยจ้องสาราบาตรประเคนยังเรียบร้อย พอเพิ่นชัดเสร็จเพิ่น ก็มาขอบาตรเพิ่นไปล้างล้างแล้วก็ไม่เพิ่นพัดเรา ก็ได้เฮ็ดเป็นนี่ผู้เคยเฮ็ดเคยทำแต่ผู้ยังเหลือเห็นอยู่ขันเจ้าของมาลงมือกระทำเอง เวลาไปทำน่ะเกิดเกิดขึ้นเขินนี่จะเสียว่างมันจะได้สิพัดไปได้ก่อน จะเสียไหนใส่ที่หลัง บ่จักขั้นตอน ว่าเราของอยู่ในหลายอยู่ใน บาตรก็จะเอา ไม้ไม้ไปห้าเอาเลย เพิ่นต้องเอาน้ำล้างก่อน ล้างบ้านออกก็ล้างออกสักก่อนจนมันหมด เศษอาหารหั่น แล้วก็ต้องคอยใส่ ใบไม้ต่อมาก็ใส่แฟบใส่สบู่ใส่หยังแล้วแต่ดอก ล้าง ถูจนเรียบร้อย แล้วก็เอาน้ำล้างล้างแล้วหลอดมันก็บอกว่าต้องดมมันกินมันให้มันหมดกิน นี่ตามหลักของคน ถ้าหากว่าเบิดกินของอามิตรยังมีกินอาหารอยู่หั่น วันหลังมาพาเอาไปใส่ พอถูกห่อนขึ้นมาฤทธิ์ของอาหารนั้นก็เขามาแทรกกับอาหารใหม่ เลยกลายเป็นอาหารเก่าไปเลย เวลาฉันปรับมาบัดทุกข้ามกลืนเขาเลย เพิ่นรักษาถึงขนาดนั้นในความจริง แล้วก็โมโยมพระเจ้าพระถาก็ต้องคุยจักเรื่อง แล้วข้านี้ถ้าหากมีบาตรถ้าหากนอกจากบาตรไปแล้ว มีถ้วยซ้ำน้ำมาฟอนไม่ได้คือกัน มีเท่าที่สังเกตเห็นรักษาบ่ค่อยสะอาด เอาไปใส่ได้จักผู้ใดกินจักผู้ใดล้างบ่ได้เกี่ยวของบ่ได้สนใจให้เล็กน้อยเล็กๆไปก็แล้วไปเลย เราว่าเอามาใส่ของมาถวายไผ่คือเขาหันนี่ อันนี้ก็เรียกว่าความบ่ละเอียด หรือความบ่สะอาดพอ ในบรรดาสิ่งต่างๆที่เอาเขาแทรกสิงเขาได้ รับใส่อยู่ในท้องจนเป็นเหตุให้เกิดเรื่องเกิดเล่าต่างๆอย่างข้าวที่แล้ว คือบ่ได้พิจารณาครับ แล้วก็มีเรื่องเกิดเจ็บเกิดป่วยเกิดไข้ก็ยุ่งกันเบิดหมู่เบิดพวกกันล่ะ อันนี้ความบ่สะอาดความบ่ละเอียด ถือว่ามอบเป็นมอบเป็นผู้ใดก็แล้วเจ้าของก็เลยบ่สนใจ ท่านสร้างแรกก็ต้องติดตามเรื่องว่ามันทำถูกต้องตามหลักการหรือบ่ ในเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของฆราวาสทั้งนั้น โดยเท่าที่เห็นมาหลายๆก็เรียกว่าบ่ใครสนใจใจใส่เพราะ ข้อควรในเรื่องอาหารการ ขบฉันของพระของโยมเป็นอีกอย่างเป็นอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นหน้าที่ของทุกคนที่พิจารณาเอา ในข้อวัดปฏิบัติ เราสิถือว่าเฮ็ดง่ายๆแล้วก็แล้วไปเลย บ่สนใจหรอกของนิดๆน้อยๆอย่างทำนอง เรามาหลายๆเทื่อพระยังบ่เคยล้างบาตรจักเทื่อนี่มาตั้งวัดมาแล้วสามสิบกว่าปีเลย คนบ้านเฮานี่ก็ล้างบ่เป็นบ่ว่าแต่บ้านอื่น ถือบาตรก็ถือบ่เป็น จักสิพายทางไหนวะเนี่ย พายก็สิพายใส่บ่าปล่อยไปทางหลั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 งคือพายของเนี่ย เอามาไว้จังได๋ตอนนี้บ่ยักเรื่องเลยเห็นหมู่เห็นเรื่องของหมู่อย่างนั้น นี่เรียกว่าความบ่เคยหรือความบ่สนใจความบ่ใจใส่ความบ่เอื้อเฟื้อ ความบ่มีศรัทธา กันมาทายใหญ่มานั่งอยู่หันนั่นนี่สี่ตีนสี่มือเรื่องใครอยู่แนวหนึ่ง หรือมาแล้วบ่อยากนั่งละมัวไปหานั่ง คุยกันเล่นสูบยาก็ก็แก่ๆคือว่าหัวรอเฮ้ารอกอไม้กอไผ่นั่นสั่นหลายพด สิมาเอาการเอางานหายาก ตามธรรมดาผู้ที่ฉลาดเฮาหาวิธีการที่สร้างบุญกุศลให้เกิดขึ้นจากกำลังแรงของเฮา เกิดให้ เพราะว่ากำลังแรงเฮาก็มีเฮาควรเทศอันใดตาเฮาก็มีมีหน้าที่เบิ่งอยู่แล้ว หูเฮาก็ได้ยินอยู่แล้วแนวใดมันจะเป็นประโยชน์แก่ตัวเอง การช่วยเหลือคนขวยในด้านศาสนา ป่าบ่ได้มันบ่ ถนนหนทางบ่ได้บ่ดี น้ำในอยู่บ่ได้น้ำ ใส่น้ำสันมีอะไรบ่มีอะไรบ่ได้สะอาดบ่สะอาดจังไดบ่ได้คิดดอก มาแล้วก็มานั่งคุยกันเรื่องเอาบ้านเรื่องอยู่บ้านเพิ่นเอามาเว้ากันหั่น เรื่องของวัดบ่ได้เกี่ยว บางทีก็เอาเรื่องส่วนตัวมาบอก เรื่องเอาเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องลูกเต้าเขาเคยไปละ แล้วก็เรื่องเงินยืมหันนี่วุ่นวายอยู่ เรื่องของวัดบ่เกี่ยวข้อง อันนี้ก็เรียกว่าบ่มาศึกษาเรื่องวัด ขันโตมาวัดเพิ่นเอาใจไปศึกษาเรื่องไทบ้านทางบ้านพุ่น ก็เรียกว่าผิดหน้าที่คือกันนี่แต่พูดตามความจริงใจเฮาบ่อยู่นำตัวของเฮาไปอยู่บนอื่นบ่อยู่กับการกับงาน ถ้าหากเฮาอยู่กับกิจการงานอยู่ในปัจจุบันนะธรรมเฮาอยู่ยามใดก็รู้อยู่ยามนั้น เดี๋ยวนี้เฮามาทำบุญเฮาควรเฮ็ดจังไดควรทำจังได อันใดพอมีหน้าที่พอสิเฮ็ดสิทำต้องมองเห็นมองมองหา บ่ว่าจะก็ต้องถามคนอื่นพอจะได้ช่วยเหลือ พอจะได้บุญกุศลจังน้อยหนึ่ง เขาเลี้ยงไว้ก็ว่าเลี้ยงไว้เพื่อประโยชน์ในร่างกายก่อนนี่เพื่อจะทำบุญกุศล เพื่อจะสร้างประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นและประโยชน์ส่วนใหญ่ส่วนรวม หรือประโยชน์ในทางศาสนาเพื่อบูชาคุณของพระพุทธองค์ ก็เรียกว่าเป็นบุญกุศลของเฮาทั้งนั้นแหละ ว่าสิมานั่ง ทายอยู่ เป็นประธานเลี้ยวหันได้นี่ศีลสี่มือสี่โยงสัตว์ งานอะไรเฮารับผิดชอบก็ต้องดูแลโยงสัตว์จังได ไม่เพื่อใหญ่ไม่เพื่อน้อยหรอกมีหน้าที่ให้ได้ทั้งนั้น เฮารับผิดชอบในส่วนใดก็ต้องเบิ่งเพื่อให้มันเรียบร้อย เพื่อให้มันสะอาดสมกับหน้าที่ของงานนั้น อันนี้เรียกว่าผู้ศึกษาในข้อวัด เมื่อว่าฆราวาสญาติโยมหรือพระเจ้าพระสงฆ์ก็คือกัน ว่าเรามู่เห็นแล้วแล้วเจ้าของรถ ผู้นั้นเห็นแล้วแล้วละแล้วไปเลยไม่ได้สนใจเลยมากเป็นทำนองนี้นี่ อันมู่ประเทศเรียกกับมู่ประเทศแล้วก็แล้วรถมู่คนตั้งน้ำแล้วละแล้วรถมู่คนกวาดตาแล้วละแล้วรถ แต่ว่ามันบ้านว่าแล้วขันมู่คนกินเขาแล้วโตว่าแล้วด้วยบัด พันมักซ้ำนั่นอย่างนี้คนเฮา ขันมู่ได้กินหน่อยมู่คนกินหลายตัวหน่อยก็ตั้งรถว่ามักรถ บัดบุญกุศลของละเอียดเนียบนิ่มนวลก็นั่น ของที่เป็นปัจจัยเครื่องอาศัยไปในหลายภพหลายชาติ เลยว่าเห็นว่าเป็นของสำคัญเห็นของกินง่ายๆ กินแล้วไปเยอะแล้วของขึ้นหนึ่งมือเศร้าก็ออกไป ตอนนี้เราเห็นว่าเป็นของสำคัญ แล้วของดียิ่งกว่านั้นว่าได้เกี่ยวได้บางคน อันนี้ว่าตามเรื่องนี่สิหรอกเฮามีผู้เป็นแต่ว่าหมู่เฮาก็ถือว่าเป็นเจ้าคนดอก เฮาให้ฟังซื่อๆดอก บ่อย่างนั้นก็มีแต่แนวอ้างแหละเฮ็ดนั่นบ่ได้เฮ็ดนี่บ่ได้เดี๋ยวก็เฒ่าเดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็ตาฝาตาฟางเขา หลานพันยางล่ะแนวคนมามักมัน อะไรยินเสียงหมอลำหมู่หนังมุมนั่นนู่นนี่ไปก้อนหมู่ซ้ำไปจังซี่เรื่อยๆแต่ก็บางคน คนมาวัดนี่ไปบ่ได้ยาก คันแนวคนมักเราไว้ปานจังเสียเงินก็ไป เราคิดใจแล้วไม่จะหันหาออกนอกรีดนอกทาง ไม่ได้หันเข้าวัดเขาว่าไม่ได้เข้าในระเบียบประเพณีในพระพุทธศาสนา แต่ถึงมากก็มาอยู่วันพระวันหนึ่งหรือปีหนึ่งเดือนหนึ่งก็มาถึงร่างคน ผู้ใหญ่หนึ่งก็เลิกแต่ข้อบางแน่น้อยหนึ่งก็หนีไป เราเห็นได้ไหมมันเสียใกล้กับศีลกับธรรม สมกับว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาผู้ใกล้ชิดกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ใกล้ชิดกับพระศาสนาต้องพิจารณาเบิ่งเนี่ย เฮามาสำรวจตรวจตาเบื้องการกระทำของเฮาทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจ เวลาเฮาเข้ามาสู่วัดแล้วเฮามีวัตตะปฏิบัติหรือบ่ นี่ต้องอ่านเบิ่งแต่ละคน ขอวัดต่างๆมีพร้อมหมดหรือยัง ซึ่งไหนควรจะเหตุควรจะทำใครก็เฮามานั่งอยู่ซื่อๆนั่งหันใจถิ่มเล่นอยู่ซื่อๆเฒ่าไปแก่ไปตายไปซื่อๆใกล้มือสิตายไปซื่อๆอันนี้ควรจะคิดได้บางคน แต่ก่อนคนคนโบราณเพิ่นสนใจ การมาวัดมาว่าแต่สมัยก่อน มันมีป่ามีโคกมีต้นไม้ต้นไร มีไม้ บางที่มีไม้เฒ่าไม้หยังพวกผู้เฒ่าผู้แก่ย่างเฒ่าหลวงปู่แสงคนมาเลย มีมีดมานำ งาไม้งาไหนมันอยู่ไก่หนทางมันขี่ทางคนกับตัดดอกแน่ชิดดอกแน่ นี่ใบไม้ไม่ไหลขวางทางกับเก็บบอก นี่เพิ่นทำประโยชน์ประโยชน์ส่วนรวมแสดงถึงว่าเป็นคนจิตใจกว้างขวางเนี่ย โดยบ่ได้มุ่งว่าผู้เห็นบ่เห็นบ่รับรู้ อยากให้ผู้ที่เดินที่หลังให้ได้รับความสบาย ไผสิย่องย่อสรรเสริญสิว่าดีบ่ดีบ่ได้เกี่ยวทำเพื่อเจตนา ศรัทธาที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์เกิดขึ้นจากส่วนลึกของหัวใจ เราคนที่เป็นเช่นนี้นั้นหายากได้เป็นผู้ที่มีศีลธรรม บางคนขันบ้าน อยู่ใกล้หนทางเนี่ยเนี่ยอะไรมันสิหกกระถิ่นในทางหั่นล่ะ ตัดก็กล้วยกระถิ่นในทางงาไม้กระถิ่นในทางฟืนกระถิ่นในหนทางโขงบ้านเป็นเรื่องสั่น ว่าคือว่าไผสิเคี่ยงบ่เคี่ยงบ่ได้เกี่ยวดอก นั่นก็แสดงว่าคนใจแคบ เอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวประโยชน์ส่วนหมู่คณะในบ่ได้เกี่ยว ของเรานี่มันก็เป็นธรรมคือกันนะ ต้องเริ่มปรับปรุงแก้ไขมาตั้งแต่พี่ที่มันจะค่อยได้จิตใจของคน ไปพ่อของอะไรตกเหี่ยเสียหายเยอะหรือว่าดีบ่งามโดยเฉพาะในบริเวณวัด อันนี้เป็นหน้าที่เฮาที่ต้องเฮ็ดได้ทั้งนั้นล่ะ เฮาจะไปง้อมือง้อตีนอยู่ซื่อจะจะปล่อยวันเวลาให้มันล่วงไปถิ่ม เพราะทำสิ่งใดเพราะจะเป็นประโยชน์ แก่ตนหรือประโยชน์แก่หมู่ แก่วัดแก่ว่าแก่ประเทศชาติบ้านเมือง สร้างลงไปรอดร่างกายจิตใจเฮาเลี้ยงไว้เพื่อจะทำประโยชน์เท่านั้น เพราะมาเลี้ยงไว้ให้อ้วนให้พี่เลี้ยงไว้ว่าให้ตายคำฟ้าให้ยกคำฟ้าคำแผ่นดินว่าไม่อย่างนั้นนี่ ถึงระยะที่ไปกันอยู่แล้ว เขาก็มาอยู่ช่วงระยะหนึ่ง ในระยะที่ร่างกาย สังขารได้คุ้มกันเขาอยู่ หากร่างกายนี่แปรสภาพแยกจากกันแล้วจิตวิญญาณก็สิงสถิตอยู่บ่ได้ ก็ต้องเคลื่อนไปสู่ภพใหม่ ก็เรียกว่ามาคล้ายๆก็ว่ามาพัก สร้างคนงามคนดีอยู่ชั่วระยะหนึ่งถ้าไปนอนอยู่กระต๊อบเถียงนาอยู่กลางทุ่ง หรือไปเช่าบ้านพักอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้เพื่อไปหาเงินหาทองชั่วระยะหนึ่งถ้าไปค้าไปขาย เมื่อวานเขาถือว่าอยู่เท่าของเด็กอยู่ชั่วระยะหนึ่ง มองแต่ต้นไปหอดปลายให้ขึ้นไปง่ายๆ แล้วก็นี่ขึ้นสู่ว่าความดีน้อยนิดเดียว พระกายพยายามสะสมไป อย่างคำสอนของพระพุทธองค์ทุกๆองค์ของพระพุทธเจ้าสอนไปแล้วในโอวาทปฏิโมกข์ สัพพปาปัสสะอาการนัง ขึ้นชื่อว่าบาปเล็กนิดนิดหน่อยหน่อยน้อยน้อย สิเกิดขึ้นทั้งไหนก็ตามให้ลดละอย่าให้มีติดแปะอยู่ในกายในวาจาในจิตใจให้พยายามสละสละดอก ซักฟอกฟอกออกล้างออกให้มันสะอาดให้หนี ห่างจากนี้อย่าไปอยู่ใกล้ชิดกับมัน นี่เพิ่นสอนเท่านี้แหละ มันจะว่าภาษาบาลีว่าสัพสัพพปาปัสสะการนังสัพพะหมายความว่าทั้งปวง ทุกอย่างปาปัสสะปาปะแปลว่าบาป แปลว่าฮ้อน ของสุขสิ่งสุขอย่างยะสามา หน่อยๆนิดเดียวไกให้ทำทำให้มีความรังเกียจจะไป ยึดจะไปหมายจะว่าทำนิดเดียว อ่ะมือทำตะกันสมมือเรื่องมืออยู่ที่เท่ากับเป็นพันวันประกันพุ่งเป็นสิ มาบาปนิดเดียวว่าบาปบาปออกเองทำนอง เพิ่นบ่ห้ามบ่ให้แตะต้องคล้ายๆก็ว่าเป็นยาพิษหรือยิ่งกว่ายาพิษสิ ยาพิษนี่ไม่น้อยๆเขาก็ว่าอยากซิมเบิ่งเนี่ย ถ้าลองกินเข้าไปแล้วก็เป็นพิษตีกันก็ยากอีกแหละ อันนี้เรื่องของ บาปกรรมต่างๆหรือมลทินต่างๆก็ยิ่งกว่ายาพิษสิ ฉะนั้นเพิ่นจะบ่ให้สะสมไว้ เมื่อหลายครั้งหลายหนมันก็ใหญ่ขึ้นจึงขี้ตมพอกหางหมูนี่ ขณะส่วนกงกันข้ามกุศลสูปสัมปทา ขึ้นสู่กุศล คือความดีความบริสุทธิ์ ความสุขนั้นแม้แต่นิดหนึ่งก็ให้พยายามสะสมไว้ เพิ่นเทียบไว้คล้ายๆกับว่าน้ำหยดจากใส่ข้า ลงเทละนิดเทละนิดถ้าหากมีเครื่องรองรับอยู่หั่น ที่เป็นต้มเป็นหมอเป็นไหยังกระตามมันบ่มีบ่หัวบ่แตก หลายหยดหลายครั้งหลายหนมันทั้งเต็มไปอีก เรื่อยหลายต่อหลาย อันนี้กับบุญกุศลกับทำนองเดียวกันให้สะสมไว้ อันนี้เป็นหลักในพระศาสนา ละบาปบำเพ็ญบุญ แล้วก็ทำจิตใจให้เกิดความบริสุทธิ์ ท่านี้หลักพระพุทธศาสนาสี่อย่าง เบิดในแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์มารวมอยู่สามหลัก เบิดในพระไตรปิฎกพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์มารวมอยู่ในสามข้อ คือละบาปบำเพ็ญบุญทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ท่านี้แหละหลักพระพุทธศาสนาหลายๆสร้างโบสถ์สร้างศีลสร้างสรมสยล่าสร้างวัดใหญ่ ก็เพื่อจะมาสะสมของเรานี่ สิมาละของเรานี่ นะสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลอยากให้สะสมไว้ สิ่งใดที่เป็นบาปนิดเดียวอย่าไปเหตุไปทำ แม้แต่ความคิดขึ้นในด้านภายในก็ต้องแก้ไข กายมันไปกระทำพ่อระลึกรู้แล้วก็ให้ว่าง ว่าจาที่เว้า ก็ต้องสำรวจว่าสกอนว่ามันสิถูกสิผิด นี่เพิ่นว่าอยากให้เลยเข้ามาถึงทวารกายทวารวาจา ตลอดถึงทางจิตใจเข้าไปสู่ตัวของเขา ของบ่ดีนี่ปัด ไว้อย่าให้มันมาใกล้ เพราะว่าร่างกายเขาก็เป็นของ สิ บำรุงเรื่องรักษาลำบากอยู่ พอมีเงินหลายบ่หลายพอมีเงินหน่อยบ่หน่อยบ่หน่อยนี่ อาหารก็มีหลายระดับชั้นแต่อาหารธรรมดา พื้นๆก็ค่อยขยับขึ้นไปตามแบบราคาก็แพงขึ้นไปนำ เครื่องแต่งตัวก็นับตั้งแต่พื้นๆธรรมดากัน สูงกันไปนำก็แพงกันไปนำเครื่องประดับประดาคือกันเครื่องลูบไล้ เครื่องย้อมเครื่องห้าคือกัน เริ่มตั้งแต่ของต่ำตลอดถึงขั้นสูง ยารักษาโรคกับมีคือกันขั้นต่ำขั้นสูงคือกันอาหารก็ทำนองเดียวกัน ที่อยู่ที่อาศัยก็ทำนองเดียวกัน เครื่องมันนี่ไม่ได้เครื่องบำรุงรักษาร่างกายทั้งนั้น ถ้ารักษาร่างกายภายนอกเนี่ยมันบ่หน่อยแต่ละคน เกิดไม่หลายปีก็บ่หลายผู้มีหลายก็บ่หลาย เกิดมาเมื่อเฮาทุ่มเทลงในการบริหารรักษาธาตุสังขารร่างกายคนนี้มันไม่หมดหน่อย ชั่วชีวิตหนึ่งผู้ห้าสิบหกสิบแปดสิบหรือร้อยปี ถ้าหากเขาคิด บัญชีไว้แล้วว่าเป็นของหน่อย แต่แล้วเขาไม่ได้คิดกัน คราวนี้เขาเลี้ยงไว้เพื่อประโยชน์อย่างไรเลี้ยงไว้เพื่อจะให้สร้างคุณงามความดีให้แก่ตัวเอง แต่แล้วบางคนไม่ได้คิดแต่ไม่ได้ไปสร้างความชั่ว สร้างแต่บาปแต่กรรมทับถมตัวเองอยู่ตลอดเวลา สัมมาน้ำก็เดือดร้อนวุ่นวายในมือในคณะในสังคมน้อยๆใหญ่ๆจนเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศชาติบ้านเมือง จนเป็นปัญหาใหญ่ของโลก เมื่อสร้างแต่กรรมทับถมเจ้าของอยู่ แต่เหตุจะได้สิ่งปรารถนาว่าจะได้ความสุขความเจริญ มันจะได้มาร่วมมุมไหนพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่าไว้แล้วแต่เฮาก็บ่เชื่อเพิ่น ฉะนั้นขึ้นชื่อว่าความดีให้พยายามเฮ็ดพยายามทำ อย่าสะพัดวันประกันพรุ่ง อย่าจะ ให้มุ่งซอคุณงามความดีในด้านศีลธรรมเป็นหลัก อย่าจะไปมุ่งให้มันถูกต้องกับจิตใจถูกต้องกับกิเลสของเจ้าของ การเฮ็ดงานทุกอย่างโดยมากมักสิให้มันถูกใจเจ้าของ ถ้าว่าถูกจิตใจแล้วก็เลยบ่ชอบบ่ยอมไป คันแนวถูกใจบ่มีผู้บอกก็ไป นี่เป็นเส้นที่จิตใจของเฮา ถ้าไปในด้านไฟต่ำเนี่ยไปไว้อยู่ดอก มันลักไปดีไปย่านคนหูจัก การทางดีนี่ว่าเสนอจะโฆษณาใหญ่คนหูจักคืออย่าง แม่นบ่โฆษณามันก็ได้บุญกุศลคือเก่าหั่นล่ะ ธรรมะประพฤติปฏิบัติฝึกหัดเอา ฉะนั้นยังสิพาหมู่คณะออกไปบำเพ็ญพจน์ พรหมจรรย์อยู่ในบนหลังเขาผาน้ำย่อยเขาภูเขาเขียวตามภาษาเพิ่น มีการขึ้นลงลำบาก อันนี้ก็เพื่อต้องการอยากให้เสียสละ ทั้งกำลังแรงทั้งกำลังความคิดความอ่านหมดทุกอย่าง เพื่อบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในฐานะเฮาเป็น ลูกเป็นหลานหลานศิษย์เหลนศิษย์ของเพิ่น เป็นศากยบุตร ยินดีในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ เปลี่ยนเพศไป ถือเพศไปตามแบบเยี่ยงอย่างของพระเดชเจ้าหรือของ
พระโมคคัลลา แต่ผลสุดท้ายมันก็ไปใส่แต่แต่ละคนก็มีความบริสุทธิ์คือเก่า ฉะนั้นผู้ที่แก้ไขกรรมนิดๆน้อยๆนี่ก็จน เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์เพิ่นก็หลายผู้หลายองค์หลายท่านหลายองค์อยู่คือกัน ฉะนั้นบรรดาพวกเขาผู้ที่เกิดขึ้นมาในโลก แต่ละคนก็คงจะได้สร้างกรรมบ่หน่อยก็หลายล่ะ ทั้งกรรมดีทั้งกรรมบ่ดีจักอันไหนที่หลายกว่ากัน